อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า สถานที่ที่มีความงดงามแปลกตาที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ เป็นยุทธภูมิที่สำคัญของการต่อสู้ทางการเมืองและการปกครองในอดีต สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของป่าไม้ในอุทยานของประเทศไทย ในวันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ อุทยานที่มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ ที่หาชมไม่ได้จากอุทยานแห่งชาติที่อื่น นอกจากนี้ยังมีธรรมชาติที่แปลกตาที่นักท่องเที่ยวหลายคนต่างพากันมาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นลานหินแตก ลานหินปุ่ม ลานอเนกประสงค์ ระหว่างทางยังสามารถศึกษาเส้นทางธรรมชาติแวดล้อมได้อีกด้วย และยังมีความสวยงามของน้ำตกหมันแดง น้ำตกขนาดใหญ่ถึง 32 ชั้น ที่ซ่อนตัวอยู่ในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ ไปรับชมเรื่องราวเหล่านี้พร้อมกันกับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าค่ะ
ขุนเขาอันเวิ้งว้างกว้างไกล ไหลเลื้อยเป็นแนวยาวซับซ้อนซ่อนความลึกลับบางอย่าง หลังมวลเมฆหมอกที่กระจายฟุ้งพยุงตัว ปกคลุมยอดไม้และผืนป่า ความลึกลับซ่อนเร้นในเทือกเขาแห่งนี้ บดบังไว้โดยป่าดิบทึบที่หนาวเย็นตลอดปี ที่สูงที่สุดสูงถึง 1,820 เมตร คือยอดเขาชื่อภูหมันขาว ยอดเขาภูลมโลสูง 1,664 เมตร สูงลดลงมาที่ 1,614 เมตร คือยอดเขาเบื้องหน้านี้ ที่นี่ คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เทือกเขาเหยียดตัวยาวจากเหนือสุดติดชายแดนลาวด้านแขวงชัยบุรี เรื่อยลงมาทางใต้ในเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์แห่งราชอาณาจักรไทย ภูหินร่องกล้าด้านตะวันตกด้านใต้และด้านตะวันออก เป็นหน้าผาชัน ทางเหนือแนวภูเขาเอียงเทลง มีรอยแตกเลื่อนของเปลือกแผ่นหินขนาบทั้งสองด้าน แผ่นเปลือกหินโลกที่ปรากฏตัวโผล่พ้นบนผิวดิน เป็นร่องหินแตกแยกเป็นแนวยาว หาญกล้าท้าทายแรงกัดกร่อนของพลังธรรมชาติมานานอย่างไม่ย่นย่อ พลังกัดกร่อนจากพายุและฝนฟ้าอุกาบาตแต่บรรพกาล ยังคงโหมกระหน่ำต่อไป แต่ความทรนงของภูผาหินก็ไม่ได้แสดงความหวั่นไหว สะทกสะท้าน เพราะที่นี่ คือภูหินร่องกล้า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า มีเนื้อที่เพียง307ตารางกิโลเมตร ไม่ถึง1 ใน 3ของอุทยานแห่งชาติน้ำหนาว เล็กกว่าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่7เท่า แต่ที่นี่สามารถเก็บความลึกลับไว้ได้ยาวนาน ปลายข้างหนึ่งของเทือกเขาที่ลาดลงทางทิศเหนือ ที่ขนาบด้วยรอยเลื่อนสองข้าง เป็นหินในกลุ่มหรือชุดหินโคราช บนยอดเขาเป็นหมวดหรือหน่วยหินภูพาน ที่มุดตัวลงทางทิศเหนือเป็นหมวดหรือหน่วยหินโคกกรวด สันนิษฐานว่าหินที่มีชื่อเรียกกลุ่มหรือชุดหินและหน่วยหินแตกต่างกันนี้ เกิดจากการสะสมของตะกอนแม่น้ำ ในยุคครีเทเซียสตอนต้นถึงตอนกลาง อายุ 120 ถึง 100 ล้านปี ในมหายุคเมโซโซอิก ซึ่งเป็นปลายของช่วงเวลาที่ยังมีไดโนเสาร์อยู่ก่อนจะสูญพันธุ์ไปเมื่อ 65 ล้านปีที่แล้ว เป็นช่วงเวลาที่เริ่มมีพันไม้ดอกและหอยน้ำจืด อายุหินกลุ่มหินโคราชที่ภูหินร่องกล้า ต่อข้ามจากยุคครีเทเซียสในมหายุคเมโซโซอิก ขึ้นมาถึงยุคเทอร์เชียรีตอนต้น ซึ่งอยู่ในมหายุคซีโนโซอิก ราว 55 ล้านปีที่ผ่านมา ตอนนั้นไดโนเสาร์ได้สูญพันธุ์ไปแล้วประมาณ 10 ล้านปี มีสัตว์กีบต้นตระกูลม้า มีช้าง หนู ลิง เกิดขึ้นแล้ว ส่วนมนุษย์เราที่เห็นอยู่บนโลกทุกวันนี้ มีต้นกำเนิดมายังไม่ถึง 2 ล้านปีเท่านั้นเอง เฉพาะที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านี้ มีหมวดหินภูพานและหมวดหินโคกรวด หมวดหินภูพานอยู่ชั้นบน บนยอดเขาภูหินร่องกล้า ส่วนหมวดหินโคกรวดมุดตัวลาดลงทางทิศเหนือของเทือกเขา หมวดหินภูพานมีลักษณะโดดเด่นประกอบด้วยหินทรายปนหินกรวดมนชั้นหนา วางระดับชั้นหินแบบเฉียง ชั้นหินหนาประมาณ 114 เมตร พบสารประกอบพวกคาร์บอนในหมวดหินภูพาน และถ้าหากในอนาคตเกิดจะพบซากฟอสซิลกระดูกไดโนเสาร์ก็ควรจะพบได้ในชั้นหินหมวดหินภูพานนี้ หมวดหินโคกกรวด ชั้นบนขึ้นมาเป็นหินทราย หินทรายแป้ง และหินทรายแป้งปนปูน หินกรวดมน เป็นชั้นหนาประมาณ 709 เมตร อาจจะมีโอกาสพบซากดึกดำบรรพ์เศษชิ้นส่วนของไดโนเสาร์กินพืช เต่าและปลา ภูหินร่องกล้าคงถูกแรงบีบอัดจากตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้พร้อมๆกัน ทำให้เกิดสภาพโก่งงอเหมือนประทุนคว่ำ เกิดรอยแตกแยกสองแนวตั้งฉากกัน ผ่านกาลเวลา ผ่านกระบวนการกัดกร่อนผุพังทำลายโดยพลังธรรมชาติ ผ่านมาจนเมื่อประมาณ 40 ล้านปีที่ผ่านมานี้เอง ได้เกิดรอยเลื่อนใหม่ขึ้นมาอีกสองข้างของเทือกเขา ในแนวตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันตกเฉียงใต้ มีรอยเลื่อนทางด้านตะวันออกเป็นแนวเหนือใต้ แนวหินบนภูหินร่องกล้าส่วนกลางยกตัวสูงขึ้น แต่ทางแนวตะวันตกตะวันออกทรุดลงต่ำชั้นหินทางทิศใต้ พบว่ามีการเคลื่อนตัวยุบลงมามากกว่าด้านเหนือ การผุพังสึกกร่อนตามธรรมชาติและกาลเวลาก่อกำเนิดหน้าผาสูงทางทิศตะวันออกและตะวันตก หน้าผาด้านตะวันตกไม่ได้เกิดจากรอยเลื่อน หากแต่เป็นการผุพังตามรอยแนวแตกเห็นชัดเจนทางตะวันตกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้ รอยแตกของแผ่นหินทั้งหลายที่ภูหินร่องกล้า กลายเป็นลานหินขนาดใหญ่รูปลักษณะและขนาดแตกต่างกันไป ดังที่เห็นและถูกเรียกชื่อในปัจจุบันว่าลานหินแตก ลานหินปุ่ม และลานหินอเนกประสงค์ ลานหินแตกนี้เป็นหมวดหินภูพาน ประกอบด้วยหินทรายและหินกรวดมน กว้าง 1 กิโลเมตร ยาว 2 กิโลเมตร รอยแตกเป็นทางยาวแนวตะวันออกตะวันตก ระดับลึกแตกต่างกันไป ระยะห่างระหว่างร่องรอยแตก 1-5 เมตร รอยแตกแบบแตกตั้งฉากกับการแตกทางลึกก็มี เห็นเป็นระยะระยะบริเวณหน้าผาขอบลานหิน บริเวณพื้นผิวส่วนบนมีรอยแตกตื้นบ้างลึกบ้าง เมื่อหินถล่มลงมาก็เอียงซ้อนเกยกัน เห็นเป็นชั้นเป็นหลืบหินชัดเจน ที่เป็นรอยแตกขนาดเล็กหรือเป็นแอ่งตื้นก็เกิดการผุพังทลายและปฏิกิริยาทางเคมีและฟิสิกส์ กัดเซาะหินเป็นแท่ง เมื่อปะทะกับลมและน้ำรอยแตกเล็กๆก็กลายเป็นทรงกลม มน ดินทับถมสะสมตามกาลเวลาแห่งโลกยุคดึกดำบรรพ์ ในที่สุดก็กลายเป็นลานหินปุ่ม รูปร่างลักษณะและขนาดหลากหลายต่างกันไป ที่ผิวค่อนข้างเรียบไม่ปรากฏปุ่มหรือร่องหินแตก ก็กลายเป็นลานหินอเนกประสงค์ ที่ยังคงแข็งแรงรักษารูปทรงไว้ได้ไม่ทรุดทลายลงมา ก็ปรากฏระงานกลางลานหินรูปร่างและเรียกชื่อตามจินตนาการ ด้วยที่ภูหินร่องกล้าเป็นเทือกเขาสลับทับซ้อนกัน ความสูงลดหลั่นจากตะวันออกไปตะวันตก หินที่สลายตัวกลายเป็นดิน ก็จะยังคงอยู่ที่เดิม จะเคลื่อนตัวไปก็โดยแรงโน้มถ่วงของโลกเป็นหลัก ลักษณะดินก็เป็นไปตามลักษณะหินต้นกำเนิดของดินนั้นๆ เช่นหินทราย หินดินดาน หินปูน หินควอตไซต์ และฟิลไลต์ เนื้อดินเป็นพวกดินร่วน ดินร่วนปนทรายและดินเหนียว แม้จะเป็นภูหินพื้นที่ไม่กว้างขวางนัก หากจะจำกัดเฉพาะบริเวณที่เป็นอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า แต่ความสามารถในการฟื้นตัวของป่าต้นน้ำลำธารที่ผ่านการบุกรุกถากถางมาก่อนหน้านี้มาก มาวันนี้อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า คืนตัวสู่ความเป็นป่าต้นน้ำลำห้วยต่างๆอย่างมุ่งมั่น ที่นี้คือต้นทางของลำน้ำไซ ห้วยออมสิง ห้วยเหมือดโดน ห้วยหลวงใหญ่ และห้วยขมึน น้ำตกห้วยขมึนน้อยในพื้นที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นทางผ่านของสายน้ำเล็กๆที่ไหลมาพบช่องหินพอเหมาะพอดีกับสภาพป่าอันสงบ ที่แวดล้อมลำธารน้ำเล็กๆนี้เอง ที่ไหลเรื่อยไปผ่านอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เป็นทรัพยากรจากป่าอันทรงค่ายิ่งนัก ต่อผู้คนที่อยู่อาศัยในพื้นที่ชุมชนเบื้องล่าง หรือถ้าหากจะมีใครขึ้นมาอยู่อาศัยในป่าลึกและลับแห่งนี้ในเวลาแห่งอดีต น้ำตกหมันแดงเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ขึ้น ตกผ่านโขดหินลดหลั่นลงมาถึง 32 ชั้น ต้นกำเนิดอยู่บนภูเขา ชื่อภูหมันขาว ภูหมันขาวมีน้ำส่งต่อไปยังน้ำตกหมันแดงตลอดทั้งปี น้ำตกร่มเกล้าพาราดอน น้ำตกอื่นๆและร่องน้ำลำธารสายธารใหญ่น้อยในป่าภูหินร่องกล้า ได้นำความชุ่มชื้นสมบูรณ์มาสู่อาณาบริเวณนี้เนิ่นนานมาแล้ว
อุทยานแห่งนี้ใช่ว่าจะมีความงามของธรรมชาติเพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์การเมืองอยู่ด้วย ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้เลยล่ะค่ะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะพาไปเยี่ยมชม และสำรวจภายในดินแดนแห่งประวัติศาสตร์นี้กัน ติดตามกันได้กับรายการเปิดโลกสีเขียว มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ